คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมาเฮงตอง8ด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยครับ ขอให้โชคดีมีชัยขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมาเฮง888ครับผม วันนี้จะมาคำนวณสูตรหลักสิบหน่วยบน เด่นๆครับผมนะ เดี๋ยวจะดูย้อนหลังไปวันที่ 1 สิงหาคมครับนะ1 สิงหาคมว่า ล่าสุดให้เป็นตัวไหนนะ สิงหาคมจะเป็นเด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม 9 แล้วก็ 1 แล้วก็ 4 นะครับผมอันนี้คือสถิติย้อนหลังนะครับผมก็ให้ท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อันนี้9นะครับแล้วก็1 4แล้วก็ ผลสรุปเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก594นะครับ594ก็สรุปก็มา9นะครับตัวนี้ มา9นะครับ แล้วก็มา4ก็มาอันนี้ครับผม94นะครับ594นะครับผมนะ มาดูวันที่16 สิงหาคม65ครับ สรุปออกมาได้8นะครับ สูตรที่2จะได้3 3นะครับได้3ได้8ได้แล้วก็ได้3 3นะครับผมนะ สรุปเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก583นะครับผม583นะ583ก็มา83นี่นะครับ2ตัว83นะครับ นี่ก็ สูตรที่1ก็มา8สูตรที่2ก็มา3 1 3มา2ตัวเลย ผมกดไปให้2ตัวไปเลยกันนะ โอเคครับ แล้วก็มาดูล่าสุดครับวันที่1 กันยายน65ครับผมนะสูตรที่1จะได้2ครับ2 1ตัว สูตรที่2จะได้3 2นะครับผมได้มา3กับ2นะ2นะผลสรุปออกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก3 3 2นะครับผม3 3 2นะครับ สูตรแรกนี่ได้2มานะครับ สูตรที่2ได้มาได้ทั้ง3ทั้ง2ครับผมนะ ก็วงกลมไปให้เลยทั้ง2ตัวนะครับผมนะ ก็มาดู สถิติ ย้อนหลังไป3งวดนะครับนะ นี่ก็จะพาท่านสมาชิก มาติดตามกันครับว่า งวดวันที่ 16 กันยายน65นี้ จะมาตัวไหนนะ ก็หากท่านชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ ช่องติ๊กห้วยแก้วม้าเฮง88แล้วก็ เดชาโชค เดชามหาโชคนะครับผมนะ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมนะ เมื่อวานก็เดินสายไปทำบุญครับก็เป็นบุญเดือน10นะครับผมเป็น15ค่ำ เดือน10ครับผมบุญข้าวสากใหญ่ที่บ้านนะครับผม ก็รู้สึกอิ่มบุญครับเมื่อวานนี้ หนูท่านสมาชิกได้เดินสายทำบุญเหมือนกับ เช่นอย่างผมหรือเปล่าครับนะ ก็ ทำบุญแล้วก็รู้สึกสบายใจครับผมนะ ก็ไปขอพรแล้วก็ หวังว่าขอให้งวดนี้ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างด้วยนะครับผมเพื่อให้ท่านสมาชิก ได้มีโชค มีชัยกันทุกท่านนะครับผมนะ จะได้เฮงๆปังๆรวยๆกันครับผมนะ ก็ ผมให้เป็นแค่แนวทางนะครับผม ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูดีๆก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับผมนะ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ ก็ให้ท่านดูดีๆ นะ หากท่านชอบท่านก็ตามได้เลยนะครับ นะ หากไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านๆไปครับผม ไม่ว่ากันครับผมนะ ผมก็อยากให้ถูกกันทุกสูตรแล้วครับนะ ก็ จะให้ถูกทุกสูตรมันก็คงเป็นไม่ได้นะครับเนาะ มันก็ต้องถูกเป็นบางสูตรนะครับนะ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูดีๆก่อนที่ท่านตัดสินใจนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาดูสูตรว่าวันที่16กันยายน65นี้ จะมาตัวไหน ก็ให้ท่านสมาชิกติดตามกันนะ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม หากรักกันจริงติดตามกันจริงก็ ขอ อย่ากดเลื่อนโฆษณาเลยนะครับผมนะ รายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาจาก YouTube นะครับผมนะ ก็ ดูโฆษณานิดนึงไม่ถึง30วิครับผมก็หมดแล้วนะ ก็ติดตามกันนะรักกันจริงก็ติดตามกันจริงก็ ช่วยๆกันหน่อยนะครับนะ ฝากด้วยครับผมนะ ผมจะได้หาตัวดีๆเด็ดๆมาให้ท่านสมาชิกได้ติดตามกันนะ ครับผม มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้เก็บเป็น วันที่16กันยายน65นี้นะครับผม ติดตามกันเลยครับ ผมจะเอา ตัวแรกนะครับผมสูตรแรกก่อนนะสูตรแรกจะอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ สูตรแรกจะมีเอาหลักหน่วยของรางวัลที่1 หนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็เลขท้าย2ตัวเนี่ยเอาเฉพาะหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะ หลัก10เนี่ยเอามา3รอบนะหลักหน่วยเนี่ยเอามา2รอบแล้วก็ได้เท่าไหร่ก็บวกกันที่3ครับผมนะ มาเริ่มกันเลยครับ2บวก8บวก8บวก8นะครับแล้วก็บวก3 บวก3เท่าไหร่เอ่ย8 3 24 24 24 30 32ได้32นะครับ ผมเอาแค่2มานะครับผม เอาแค่2มา2ยก3ลงมาบวก3คงที่นะครับผม3คงที่2บวก3เป็น5นะครับ โอเคครับผม สูตรแรกได้5นะครับผม มาทำสูตรที่2ครับ สูตรที่2นี่เอาเฉพาะ หลัก10แล้วก็หลักร้อยของรางวัลที่1นะครับผม หลักร้อยเนี่ยเอามา1รอบ หลัก10 2รอบครับผมแล้วก็เลขท้าย2ตัวเนี่ยเอาเฉพาะ หลัก10ครับผม1รอบนะ แล้วก็เลขหน้า3ตัวหมุนครั้งที่1เอาเฉพาะหลัก10ครับผม1รอบนะครับผมนะ ยกลงมาเลยครับ3บวก3บวก3บวก8แล้วก็บวก2นะครับ เท่าไหร่10ได้19นะครับผม ใช่ไหม8 10 10โอเค19อันนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยนะครับผม19นะครับผมนะ ได้19นะครับผมเท่ากับ มาลุ้นกันครับวันที่16กันยายน 5นี้จะออกชุดนี้ไหมก็ต้องรอลุ้นครับจะมา195หรือว่า519อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันครับผมนะหรือจะมา95หรือจะมา15อันนี้ก็ต้อง ลุ้นกันครับผมนะ มันมีหลาย จับกันได้หลายตัวนะครับ จริงๆจับได้3คู่นะครับนี่195นะแล้วก็519นะถ้าจับไป2ตัวนี้ก็19 15แล้วก็95นะครับผมนะ เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ถ้าจะจับกันจริงๆนะ จับคู่กันก็จะอยู่ที่เดี๋ยวผมจะเอา5ลงมาให้ก่อน5แล้วก็1แล้วก็9เนาะ จะจับนี้ก็ได้5 1 5 9แล้วก็19อันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันครับว่าจะมาตัวไหนนะ ก่อนท่านสมาชิก ดูดีนะครับผมหากท่านชอบท่านกดตามได้นะครับ ไม่ชอบก็ปล่อยเลื่อนผ่านๆไปนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม นะ ท่านชอบไหม อันนี้ให้ท่านสมาชิกเลือกเอานะครับผมนะ อันนี้ก็ได้มา ตัวนี้นะ โอเค จะเขียนลงตรงนี้ให้นะครับผม เขียนลงตรง นี้ท่านสมาชิกนะครับผม ปากกาผมอยู่ไหนเนี่ยโอเค โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้มา5ได้5มานะครับตัวนี้จะอยู่ที่19 ตัวใหญ่ๆหน่อยจะได้ชัดๆหน่อย9นะครับ สวยไหมครับท่านสมาชิก ก็สวยดีเหมือนกันนะ ต้องรอลุ้นครับว่า จะเข้าตัวไหน นะต้องรอติดตามกันนะครับผมนะ รอผลนะครับ รอผลนะครับผม รอผลครับผม รอผลวันที่ นะครับผม ชัดบ่นอ โอเคครับ นี่นะครับ อันนี้ได้5มานะครับ สูตรแรกได้5สูตรที่2ได้1กับ9นะครับนะรอผลวันที่ 16 กันยายน 65ครับผมโอเคครับผม ขอให้ท่าน โอ้สวยขอให้ทุกท่านนะครับผมสมาชิกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยเฮงๆปังๆครับผมวันนี้นะ สุดท้ายนี้ติ๊กห้วยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ